พบแรงงานพม่ากว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ คนค่ะ ได้ถูกนายจ้างปล่อยลอยแพไม่ได้รับค่าจ้าง แล้วก็ข่มขู่ไล่ให้ออกจากแคมป์หลายคนนะคะ ต้องหลบซ่อนในป่าอยู่อย่างอดอยาก หาขุดมันสำปะหลัง แล้วก็เก็บผักมาต้มกินประทังชีวิตค่ะ พร้อมทั้งแฉว่าถูกนายจ้างขูดรีดหักเงินแต่ละเดือนแทบไม่เหลือ วอนนายจ้างจ่ายเงินที่เหลือ แล้วก็ขอให้ความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนที่ทุกคนจะอดตายในแผ่นดินไทยค่ะ ผู้สื่อข่าวจึงได้ลงพื้นที่ไปที่หมู่ที่ ห้า ตำบลพนานิคม อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะคะ เพื่อที่จะตรวจสอบข้อเท็จจริงดังกล่าวค่ะ พบว่าเป็นแคมป์คนงานกลุ่มใหญ่ ตั้งอยู่ในป่าพงใหญ่ พงหญ้าที่ขึ้นรกทึบ เนื้อที่กว่า สิบ ไร่ค่ะ เป็นที่พักสร้างด้วยหลังคา สังกะสีมุงหลังคา แล้วก็กั้นเป็นผนังเพื่อที่จะกันแดดกันฝน พบคนงานเป็นจำนวนมากค่ะ กำลังยืนออกันอยู่หน้าแคมป์ แล้วก็เดินออกมาจากที่พัก พร้อมทั้งถือเอกสารพาสปอร์ตติดมือออกมาด้วย มานั่งเรียงแถวกัน ซึ่งแต่ละคนนะคะมีสภาพอิดโรย มีสภาพหิวโหยกันมาก จากการสอบถามตัวแทนชาวเมียนมาก็เล่าว่า ตลอดระยะเวลาร่วมปีค่ะ ที่ทำงานอยู่กับบริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างรายนี้ ถูกเอารัดเอาเปรียบมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายเงินค่าแรงที่มีการหักค่าแรง จิปาถะจนเงินแทบไม่มีเหลือค่ะนอกจากนี้กรณีขอเบิกเงินค่าแรง นายจ้างก็จะจ่ายเป็นคูปองที่ทำขึ้นมาเอง และเขียนระบุจำนวนเงินราคาต่างๆค่ะ ก็มีตั้งแต่ ห้า บาท ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาทมาให้พวกตนแทนเงิน เพื่อที่ต้องการที่จะบังคับไม่ให้พวกตนเนี่ยนะคะ ไปซื้อของที่อื่น ต้องซื้อจากร้านค้าของหัวหน้าคุมงานก่อสร้างคนนี้เท่านั้น อือหือนะคะ ค่ะ
เขาเป็นคือคือคือเขาเป็นใครเหรอคือพิมพ์เงินใช้เองเหรอ
อืม นะ
ฮะ
คือไม่ให้เป็นเงินสด
ประเทศนี่มีมีเงินแค่สองอย่างนะฮะ
ค่ะ
หนึ่งคือธนบัตรสองคือเหรียญนี่พิมพ์ใช้เองเนี่ยตำรวจต้องเข้าไปจับแล้วนะฮะแบบนี้
นะคะ เอาเปรียบเขามากๆเลยนะคะ ส่วน ผู้ที่ใส่เสื้อสีแดงเมื่อสักครู่นี้นะคะ เขาเป็นชาวเมียนมาค่ะ ก็เล่าว่าพวกเขาทั้งหมดเนี่ยค่ะ สองร้อยสี่สิบ คน ทำงานก่อสร้างอยู่ที่ไซต์คนงาน ไซต์งานแห่งนี้นะคะ มากว่า หก เดือนแล้วค่ะ ได้รับค่าจ้างวันละ สามร้อยสี่สิบ บาท ก่อนหน้านี้นะคะ ก็รับค่าจ้างตรงเวลาแหละนะคะ หลังๆมาเริ่มจ่ายค่าจ้างไม่ตรงและ หัวหน้างานเป็นชาวกัมพูชาก็บอกว่าวันที่ สิบ ตุลาคมก็จะมาจ่ายให้ จนตอนนี้ผ่านมา สอง เดือนแล้วก็ยังไม่ได้เงินค่าจ้างเต็มจำนวน ตอนนี้บางคนก็หลบเข้าไปในป่าค่ะ เพราะว่ารอไม่ไหวจาก สองร้อยสี่สิบ คนเหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบ คน พาสปอร์ตบางคนก็หมดอายุ งานก็ไม่มีเงินก็ไม่มี แล้วก็ยังมาข่มขู่ แถมเอาตม.เข้ามาจับอีกด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับแคมป์พักแรงงานเมียนมา ซึ่ง ขออนุญาตเอ่ยชื่อว่าลุงเกรียงนะคะ เป็นนามสมมุติค่ะ เขายืนยันว่าแรงงานเมียนมาอยู่กินกันแบบอดอยากจริง บางวันเห็นนั่งล้อมวงกินข้าวกับน้ำปลา เห็นแล้วน่าสงสาร บางรายต้องออกไปขุดหัวมันสำปะหลังมาต้มกินแทนข้าว หรือไปเก็บผักบุ้งหรือว่าผักต่างๆมาต้มกินค่ะ โดยที่ผ่านมาเคยมีชาวบ้านนำข้าวของมาแบ่งปันให้แรงงานนี้ด้วย เพราะว่าอดสงสารไม่ได้ อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องฝ่ายฝ่ายราชการนะคะ ได้เข้ามาช่วยเหลือเพื่อเห็นแก่เพื่อนมนุษย์ด้วยกันด้วยค่ะ
ประเทศของเราเนี่ยเป็นจุดหมายปลายทางของบรรดาแรงงานซึ่งอยู่ในประเทศใกล้ๆ
อืม